เอาวันนี้มาพอตลาดพระพี่น้อง <laughs> ตลาดพระ มาตลาดพระครับอ่ะมาอ่ะมาชมตลาดพระนำกันนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ครับ ตลาดพระ โอ้ยจักองใดเนี่ยพี่น้อง มีตะพระ เต็มอยู่พี่น้องครับ ตลาดพระบ้านนาคานะครับ ครับ บ้านนาคาเด้อพี่น้อง ครับ ครับบ้านนาคาเด้อพี่น้องนะครับ ครับ โอ้มีตะลงปอพี่น้อง
เครื่องรางของขลังวัตถุ
ครับ เครื่องรางของขลังเยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยบูชากันจังไหนผู้นี้ครับมาเบิ่งเอาเองนะครับผมบ่จักนำครับ อ่าผมผ่านมาพอดีพี่น้อง <laughs> โอ้ฝุ่นพระปิตาครับพี่ครับ เยอะแยะเลยครับ
ด้วยปะ
มาจะบึงกาฬ
โอ้
ครับ
มาหนีเลย
เยอะแยะเลยพี่น้อง
ยังบ่ได้เข้าวัดเลย
ชมรมพระบรรณาคาพี่น้องนะครับ เยอะแยะเลย ครับ เต็มอยู่
น้องโพครับพี่
ครับ
จริงเลยเนาะ ตอนนี้
มึงดูครับ โอ้ยชมรมพระบรรณาคาได้พี่น้องนะครับ
เออเจ้าหนี้จะไม่เห็นผมมาล่ะ
เยอะแยะเลยครับ
สินำมาดิ เจ้าหนี้ผมก็สินำผมมาดิ
อืม กล้ากองไหนดีนะดีสูงแล้วครับอยู่นี่ครับ ดีสูงมาเลือกเอาพี่น้อง มาบูชาได้นะครับ
นั่น
อืมมาบูชาได้บูชาได้นะครับ โอ้ครับเป็นตะโอ้เผานี่คือจิตเก่าเถอะครับ ครับ อ่าผมบ่จักนะพี่น้องนะครับผมผ่านมาพอดีนะครับพาพี่น้องนะครับ อ่าชมเมืองนะครับโอ้ยผ่านนะครับลายคักอีหลีพี่น้องเลย
เงินต่างประเทศก็มี
ครับ ลายคักลายแน่ครับ มีหอดกระดิ่ง <laughs> กระดิ่งก็มี <laughs> แย่แล้วนะครับ เอาสลมพาปนาคาได้ท่านผู้ชมนะครับ ทุกวัน
วันพุธครับ
กาทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธนะครับ เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
ต่างประเทศก็มีครับ
อ่าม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 าพุ่น
เงินอังกฤษเงินปอนด์แยกสกุลไว้
โอ้ แมนบ่เงินนี่ยังไงเนี่ย
แยก เงินเงินอังกฤษครับผม
โอ้เงินอังกฤษ
ครับผม
เงินอังกฤษ โอ้มีหอดเงินอังกฤษ
หนึ่งปอนด์นะครับ
ตายตายตายครับ โอ้มีสุดแนวพี่น้องเห็นว่ามีแต่พระเลยครับขึ้นก็มี เงินก็มีเงินก็มี เอานี่ถือมาเต็มถุงอยู่บาทนี่
อะไรครับ
ครับ เต็มถุงอยู่
เอามาเอามาอ้างหมด พระบูชาครับแบ่งปัน
โอ้พระบูชาพี่น้อง เก่าเก่าก็มีใหม่ๆก็มีครับ เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ยมีแต่พระสมชื่อว่าสมรมพระพี่น้องนะครับ
มี
ครับ
เลือกช่วงหลายครับผม
ผมสิบอกว่าตลาดนะครับผมว่าสมรมพระนะครับ อ่ามาชมมาได้พี่น้องนะครับผมผ่านมาพอดีนะครับผมผ่านมาพอดีนะครับ อาพาพี่น้องครับ มาชมมาบูชาพระได้นะครับอยู่นี่นะครับเป็นชมรมพระของคนนะครับ เอานักสะสมมาทั้งปีนะครับนักสะสม นักสะสมนะครับ เช่าได้นะครับ เยอะๆนะครับชมรมพระบ้านนาข่านะครับ เพื่อที่จัดทุกวันพุธนะท่านผู้ชมนะครับ ทุกวันพุธนะครับ ชมรมพระบ้านนาข่าพี่น้องนะครับ มาบูชาเลยนะครับปฏิบัติทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธนะครับ ทุกวันพุธพี่น้องทุกวันพุธ นะครับ ชมรมพระบ้านนาข่า ทุกวันพุธนะครับปฏิบัติทุกวันพุธนะครับชมรมพระนะครับ มาเสามาหามาบูชาเลยนะครับ ที่บ้านนาคาเด้อพี่น้องนะครับ ทางจะออกไปหนองคายอยู่ขวามือนะครับ ทางแยกที่เราจะไปบ้านดุงนะครับ โอ้ยมีแต่พระพี่น้องมาบูชาเอาเด้อพี่น้อง เอาไปบูชาไปไว้ประชาชนไปเก็บไว้พี่น้องนะครับ หลายคักกิลีครับ ครับ เต็มอยู่
น้องโพ่ครับพี่
ครับ
ตัวจริงเลยเนาะ ตอนนี้
มึงดูครับ โอ้ยชลมพาวัดราคาได้พี่น้องนะครับ
เออเจ้านี่จะไม่เห็นผมมาล่ะ
เยอะแยะ ชมรมพระปนาคาพี่น้องนะครับ มาบูชาเลยนะครับผลิตทุกวันพุธนะครับทุกวันพุธนะครับ ทุกวันพุธพี่น้องทุกวันพุธ นะครับ ชลมพระปนาคา ทุกวันพุธนะครับผลิตทุกวันพุธนะครับชลมพระนะครับ มาเสามาหามาบูชาเลยนะครับ ที่บานาคาเด้อพี่น้องนะครับ ทางจะออกไปหนองคายอยู่ขวามือนะครับ ทางแยกที่เราจะไปบ้านดุงนะครับ โอ้ยมีแต่พระพี่น้องมาบูชาเอาเด้อพี่น้อง เอาไปบูชาไปไว้ประชาชนไปเก็บไว้พี่น้องนะครับ หลายคักกิลีครับ หลายคักหลายเนี่ยท่านผู้ชมพระมีแต่พระ ผมซื้อว่าชลมพระนะครับ ดูครับ เยอะคักกิลีพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้องพระดูครับ มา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 นะครับมาบูชากันนะครับทุกวันพุธเด้อครับพี่น้อง อ่าบริจัดทุกวันพุธนะครับ งานหลายจังหวัดนะครับก็จะร่วมกันอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับทุกวันพุธนะครับ ท่านผู้ชมครับเก่าๆก็มีพี่น้องนะครับ นาบูชาไปไว้นะครับท่านผู้ชมนาบูชาไปเก็บไว้นะครับ เออครับเพิ่นมาบูชาองค์ตั้งไหนครับนี่ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบอ่ะพี่น้องพ่อสืบพ่อมาบูชาไปไว้นะครับ อ่ะผมไม่ได้ใส่คำว่าซื้อขายด้วยครับเด้อบูชานะครับนะครับถล่มพระเพิ่นนะครับ อ่าเพิ่นจัดทุกวันพุธเนาะ ครับทุกวันพุธนะครับทุกวันนาคาเด้อพี่น้องนะครับเส้นสามแยกจะเข้าเจอเอาไปประดุง อ่าครับ มามาครับอาทิตย์ต่อเลยนะครับ ครับ มาหาเบิ่งเอานะครับเบิ่งเอาโอ้มาหลายผลนะครับ <laughs> ผมบ่สามารถสิบรรยายได้เพราะผมเป็นเซียนพระ <laughs> หลายคักหลายแดนะครับ มา เลือก มาหาบูชาพี่น้องหลายคักครับ หลายหลายครับพี่น้องนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ต้มพาปนาคานะพี่น้องนะครับบริการทุกวันพุธนะครับโอ้เยอะแยะนะครับมาซื้อมาเซามาหาไปบูชาไปนะครับ ไปเก็บไปทำบูชานะครับ มีแต่พระสมเสือกับสลมพระอีหลีนะครับหลายคักหลายแน่นะครับผมผ่านมาพอดีนะครับ ครับ สมเด็จก็มีนะครับ นับสมเด็จธรรมดาไปหอดวันละครั้งมาแล้วพี่น้องมาเพิ่งเอาหลายพอด
รับประกันแท้ขึ้น
อ่ารับประกันนะครับจะแท้บ่แท้ผมบ่ฮู้จัก
รับประกันแท้ขึ้นเกี่ยวไปเลย
ครับ <laughs> อ่ามามาพี่น้องนะครับปฏิจัดทุกวันพุธนะพี่น้องนะครับทุกวันพุธนะครับชลมพระพนาคานะครับ
แท้แล้วเพื่อนเกียบเลย
อ่า
เกียบไปรถ
ครับเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ในเบิ้งมาเป็นนะพี่น้อง อ่าพาพี่น้องมาเบิ้งมาชมนะครับโอ้ยหลายคักอีหลีนะครับ ชลมพระพนาคานะครับปฏิจัดทุกวันพุธนะท่านผู้ชมนะครับ หลายคักพี่น้อง มีทุกรุ่น ทุกวัดอยู่นี่นะครับ หลายๆจังหวัดเพิ่นจะมาร่วมกันอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าชลมพระมนาคานะครับท่านผู้ชมครับ หลายคักหลายแน่นะครับเยอะแยะเลยนะครับ คักอีหลีนะครับพี่น้องโอ้ย ครับ สำหรับผู้ที่ อ่าซ้ายนี่นะครับ มักนะครับ มาอะไรนะครับที่ชลมพระมนาคานะครับเป็นจัดทุกวันพุธนะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือใกล้กับวัดนาคาเทวีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นแห้งหลายคักหลายแน่ป่ะนี่โทษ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  มึงดู โอ้หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ทวดก็มีพี่น้อง มา หลวงปู่ทวดก็มีหลวงปู่ทวดก็มีพี่น้องเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับเจ้าร่มผ่าปนาคานะครับเยอะแยะเลยนะครับทุกวันพุธนะครับ อาสลมพาปนาคาได้พี่น้องนะครับจัดทุกวันพุธนะครับ ท่านผู้ชมครับอ่ากะมีนี่ไม่ออกกะมีนะครับ ไม่ออกกะมี <laughs> ว่าทายดอกนาไม่ออกครับทายแต่พระ <laughs> ไม่ออกกะมีนะพี่น้องครับ มาบูชาได้นะครับเยอะแยะเลยนะครับ นี่พระพี่น้องให้สมศรีพระสลมพระนะครับปฏิบัติทุกวันพุธนะครับ ที่บ้านนาคานะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดนาคาเทวีนะครับพี่น้องนะครับทางแยกเส้นที่จะไปบ้านดุงและท่านผู้ชมนะครับปฏิบัติทุกวันพุธนะครับ โอ้ยกระตุดกระมีครับไล่คักไล่เนี่ยนะครับ สลมพระพี่น้องนะครับ มีทั้งพระทั้งไม่ออก ไม่ออกก็ทายให้เบิ้งนะครับ <laughs> ครับ โอ้ยอันนี้หลวงพ่อยังเนี่ยครับ องค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
องค์ละร้อยกว่าบาทค่ะ
องค์ละร้อยพี่น้องนะครับอันนี้เด้
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อืมโอ้อันนี้พระใช่วัดเฮ้ยพระอีหยังครับเนี่ย
ขายฝา
ฮะ
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะเยอะอยู่เนาะ
ครับ YouTube ครับ ครับ ครับพี่น้องนะครับวันนี้ช่องน้ำร้องชแนลเก้าแปดมาวันนี้ผมติดไปทั้งบดุงเห็นตลาดเห็นชมรมพาเพิ่นกันเลยพาพี่น้องแวะเบิ่งนะครับพี่น้องโอ้ยพาหลายคากิลีนะครับ หลายหลายมีพระครับเพิ่นจัดทุกวันพุธนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกวันพุธเลยนะครับ ทุกวันพุธเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าครับ เก่าใหม่มีเพียบพี่น้อง มาเลือกชมเลือกบูชาได้นะพี่น้องนะครับ วัตถุมงคลไปเก็บไว้นะครับ ไปบูชาไปเก็บไว้นะครับ ชมรมพระนะครับไปจัดทุกวันพุธนะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะครับ โอ้ยจังหวัดจังหวัดใดจังหวัดใดนำมาร่วมกันยินดีท่านผู้ชมครับหลายคายิลีครับท่านผู้ชมครับคุณท่านผู้ชมครับชมรมพระนาคานะท่านผู้ชมปฏิจัดทุกวันพุธนะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาเลือกบูชาเลยนะครับพี่น้องนะครับ บูชาเพื่อไปเก็บไว้นะท่านผู้ชมนะครับ เยอะเลยนะครับ ชมรมพระบรรณาคานะครับทุกวันพุธนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอามือนี้ชมรมลงชแนลเก้าแปดห้าพี่น้องลุย ลุยชมรมพระนะครับ เอา พี่น้องนะครับตลาดนะครับชมรมพระบรรณาขานะครับ อามากับเสียโล่นะครับ ครับเพราะเสียโล่เนี่ยนะครับ โอ้ยฝาสวยๆนะพี่น้องนะครับสวยๆขนาดเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ครับพี่น้องนะครับคิดจากนะครับที่มาเช่ามาบูชานะครับไปเก็บไว้นะครับ อย่าลืมนะครับทุกวันพุธนะครับมันจะชมรมเพิ่นนะครับมันจะเปิดทุกวันพุธนะท่านผู้ชมนะครับ ที่บ้านนาคานะครับ ใกล้ๆก็ขางวัดนาคาไทวีนะครับทางแยกที่จะไปวัดดุงนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ระดับนี้อะไรอีกละ
ครับ ชมรมพานะครับหลวงปู่หลวงตาเพียบแล้วครับอยู่นี่นะครับมีดเพิ่นไว้ให้ร่องก็มีนะครับนี่ ครับนี่ ไว้ให้ร่องก็มีครับ คันว่าองค์ใดเหนียวนะครับร่องนะครับ ครับ ผู้บรรณมาให้บูชามันรับรองมันวะรับประกัน
ครับ
แท่งเข่าคือบ่เข่า
แท่ง บ่มีเขาแท่ง
บ่บ่มีเหลือบ่ อ่าท่านผู้ชมชมรมพาปนาคาท่านพี่น้องนะครับนะครับมาเลือกหาเลือกบูชาไปไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ช่องน้ำร้อนชแนลเก้าแปดภาพไม่เห็นพอดีนะครับภาพพี่น้องแวะชมนะครับ โอ้ยนะครับเอามีดก็มีพี่น้องจักต่อก็ได้นะครับอย่าเอาไปเป็นอาวุธนะครับไม่ดีนะครับผมบ่แนะนำนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ โอ้มีแต่คักๆเท่านั้นพี่น้อง ผมเบิ่งบ่เป็นนะครับ เบิ่งบ่เป็นนะครับ เบิ่งเป็นอยู่แม่บ่ได้แต่ว่าบ่จัก <laughs> โอ้ครับครับผมเห็นแต่เพิ่นซองกันอยู่ ครับ อาพระบูชาก็มีพี่น้องนะเออนี่ฮู้จักนี่พระศิวลีนะครับศิวลีจะมาห้าเทโลนะครับนี่ พระโชคลาภนะครับพระศิวลีนะครับ โอ้หลายครับพี่น้องนะครับชมรมพระบรรณาคาเด้อท่านผู้ชมครับทุกวันพุธนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ คน มันเพิ่นหุ่มกันอยู่พี่น้อง <laughs> เพิ่นหุ่มกันมั่งดู โอ้ยครับมั่งดู หลายครับเยลีท่านผู้ชมนะครับ หลายคักหลายเนี่ยท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามันหลายจังหวัดมาร่วมกันอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะ คักเนี่ยอีหลีพี่น้องนะครับเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ท่านรับชมนะครับวันนี้ผมนะครับพาลุยตลาดพระนะท่านผู้ชมนะครับชมรมพระบรรณาคานะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องสับกดไลค์สับกดแชร์สับกดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ทวดก็มีพี่น้อง มา หลวงปู่ทวดก็มีหลวงปู่ทวดก็มีพี่น้องเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับชมรมพระบรรณาคานะครับเยอะแยะเลยนะครับทุกวันพุธนะครับ